สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เด้อ มื้อนี้แอดมินสีพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามเลขของพ่อค้าขายผักเนาะครับเนาะ อ่าซึ่งเพิ่นก็มาเขียนไว้ให้น้องแอมแล้ว อ่าพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราเด้อกับทางช่องของเราเด้อครับ เด้อ เดี๋ยวเราไปชมนำกันครับว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดสิมาจังใดเนาะครับ ไปชมนำกันเลยครับผม
แอมกำลังเบิ่งข่าวอยู่นะคะ โอ้ยมาท่วมพระเขาพอดี นะคะนะคะ
อัน
ค่ะน้องแอมมันพ่อข้ามาตะเหิงก่อนจ้ะ
มามื้อเช้านี่จ้ะ
อ๋อเพิ่งมาเมื่อเช้านี่
แม่น
อันที่ นำใจ เอฟ ซี ฝากให้พ่อค้าน้องแอมให้พ่อค้าแล้วบ่ค่ะ
ให้แล้วจ้ะให้แล้วเพิ่นก็ว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นก็ว่า
ค่ะอ๋อเพิ่น บ่ค่ะ นะคะเพิ่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี มาอยู่นะคะที่ฝากนำใจมาให้พ่อค้านะคะก็บ่เป็นเงินบ่หลายนะคะห้าร้อยบาทนะคะ เรางวดนี้เพิ่นเว้าเหตุผลให้ฟังบ่ค่ะว่าเป็นหยังคือ
มาซ่า
เลขคือมาซ่า
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นไปเอาซ่านี่ล่ะเพิ่นเพิ่น
บ่ค่ะ
เพิ่นว่าไปเอาซ่าแล้วก็ไปเอาคือเก่าก็เลยว่าถามว่าคือมาซ่าแท้งวดนี้เพิ่นได้ว่าอั่นเออบ่ทันบ่มีเวลาได้ไปปานใดช่วงนี้มันเลยไปช้าจักหน่อยแต่ว่าเพิ่นว่าก็เอามาให้คือเก่าล่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแต่อย่าว่าน้องแอมนะคะน้องแอมบอกว่าบ่คันได้แต่งหน้าแต่งตาก็เลยบ่อยากหันหน้าสู่กล้องนะคะหันข้างๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเลขเลขพ่อค้านี่เพิ่นงวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าน้องแอมเพิ่นเว้าหยังหลายก็นี่บ่ค่ะ
เพิ่นมีแต่บอกว่าบ่ต้องกลับ คือเก่าล่ะ
งวดงวดนี้เน้นให้บ่กลับเลยบัดนี้
เพิ่นบอกส่ำนี้เลยว่าบ่ต้องกลับแต่ว่าก็ซื้อบนซื้อล่างทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะ
อืมเพิ่นบอกว่างวดนี้บ่ต้องกลับให้ซื้อบนซื้อล่างทิมไว้ แต่ว่าถ้าดีเนาะป้าว่ากลับไว้ก็ดีคือกันเด้เนาะ
จ้ะ ส่วนมากเขาเจ้าซื้อนำเขาเจ้าก็กลับไว้
เพราะว่าเคยบ่กลับแล้วมันก็ออกตัวกลับเนาะ
ทางนั้น แม่น จ้ะ
อ่ะแล้วแล้วมื้อนี้น้องแอมบ่ได้ไปสวนไป
บ่จ้ะมื้อนี้บ่ได้ไป
บ่ได้ไปสวนผักมันบ่คะ
จ้ะ อันที่ช่วงก่อนหน้านี้เรียนตะวีโทรมาไปแต่นา
อืม
พอดีก็เลยก็บอกกันเรือนอยู่ข้างๆอยู่บ้านถ้าเรามาเอาบ่บ่เอาไว้
ป้าลืมบอกว่าให้เอาเบอร์โทรไว้ให้
เด้อ แต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพิ่นเลยขอเบอร์โทรเพิ่นให้
อื ม เพราะว่าบางที่มาสามาเร็วนั่นมีเบอร์โทรก็สิดีเมื่อวานนี่ป้าก็โทรหมดมือได้โทรหาพระนะพระที่เป็นญาติของของพ่อค้าขายผักเนี่ยเพิ่นก็บ่รับนะ
อืม อืม
พระอยู่วัดนะเพิ่นคือเพิ่นเป็น สายแปลกๆเพิ่นจะบ่รับนะพระองค์นั่นแหมก็เข้าใจเพิ่นอยู่โทรตั้งว่าเป็นสิบสายเพิ่นก็บ่รับ
อืม อืมก็สั่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบหน้า
ลืมบอกน้องแอมว่างวดหน้า เอ่อพ่อค้าขายผักมานี่เอาเบอร์โทรไว้ให้ป้าเนี่ยเด้อ
จ้ะ
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะ
ขอเลย
อ่านน้องแอมได้ซื้อไว้ไปนี่เลขนี่นี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
บ่ บ่หัวแต่ใดนี่หัวแต่เฮ็ด
เพิ่งมามื้อเช้านี่สดสดร้อนร้อน
แม่น ได้แล้วก็โทรหาปารีเลย
อืมมาบ่ทันถึงชั่วโมงนะคะ
แม่น
นะคะเดี๋ยวนนที
ถ้าปารีมาแล้วสิพ้อเพิ่นพร้อมแล้ว
บอกค่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนสิสิขับรถหาเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านบ่
จ้ะ น่าสิอยู่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิไปนี่บ้านโดด
บอกค่ะ
แม่นนี่น่าสิไปคุ้มหนองเด้อ
นะคะเดี๋ยวเด้อ อืม
เลาะคุ้มหนองบ่เห็น
เดี๋ยวนนทิยาจะอ่านทวนให้ฟังเด้อค่ะเด้อเลขพ่อค้าขายผักนี่ เพิ่นให้หลักหกกับหลักสองมาเนาะค่ะหลักหกกับหลักสองมีหกสี่ หกสามเอ่อหกสี่หกหนึ่ง สองสี่สองหนึ่งห้าศูนย์ในนนทิยาหลอกกันนะคะเด้อมันเป็นลายมือเพิ่นแต่ว่า มันมันบ่มีคำว่างวดที่เท่าใดเนาะเราเขียนให้ละเอียดก่อนค่ะ
เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่ไว้จังซี่ปะลี
เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่นะคะบางคนก็จะงงนะคะ เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่ให้เพิ่นเฝ้าเด้เนาะ ก็บ่ว่าเพิ่นนะคะ
เพิ่นเพิ่นสิเขียนจังซี่ประจำ
อืม
เขียนนั่นใช่ เพิ่นน่ะรอบนี้เพิ่นน่าสิไปเอามาสาดเพิ่นปกติเราสิเขียนใส่กระดาษใส่ซองใส่ซอง
อืม
อันนี้เราหมดแต่มาเขียนให้แอมนี่มื้อเช้า
อ๋อพ่อค้าขายผักอ๋อเพิ่นเพิ่งเอามา
อืม คือเทียเราสิเขียนไว้เรียบร้อยแล้วดึงให้ดึงให้
อืม
อันนี้เรา ไม่ได้เขียนใส่กระดาษไว้
งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ หก ห้า เอ้ยไม่ใช่วันที่หนึ่งนะคะพูดผิดวันที่สิบเจ็ดนะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะเด้อ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี่นะคะ เจ้าน้องแอมบ่ทันได้ซื้อไว้จักใบบ่
ยังเลย
บ่ทันได้เข้าตลาด
ไม่ได้ซื้อไว้เลย
เพิ่นเน้นคู่เดียวมันบ่
จ้ะ
อืมเพิ่นบอกว่างวดนี้บ่ต้องกลับก็ได้
แม่น
<laughs> แสดงแสดงว่าเพิ่นมั่นใจ
เพิ่นสิบอกเพิ่นนี้ค่ะ
แต่ว่ากลับไว้ก็ดีแน่เนาะ
ว่าบนล่างมาต้องกลับ
อืม อ่า เดี๋ยวก่อนนะเอาแป๊บนึง
แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเรามาสิมามื้อใดเนาะก็จอบเอา
อืม
แต่ว่าถ้ามีเบอร์โทรเพิ่นจึงถามเพิ่นจังสิได้มาทายเพิ่นพอดี
นนทิยาจะให้เห็นลายมือพ่อค้าก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้เลขเลขพ่อค้าขายผักแล้วก็เป็นลายมือของเพิ่นล้วนๆนะคะ นนทิยาจะให้เห็นลายมือเพิ่นแล้วก็ลอกใส่สมุดให้อีกแบบนึงจะได้ชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะ มีหกสี่หกหนึ่งสองสี่สองหนึ่ง ห้าศูนย์นะคะหกสี่หกหนึ่งสองสี่สองหนึ่งห้าศูนย์ตัวเน้นของ ของพ่อค้าก็คือหก หกหนึ่งนะคะหกหนึ่งที่วงไว้นะคะหกสี่หกหนึ่งสองสี่ สองหนึ่งห้าศูนย์นะนนทิยาลอกแล้วจะให้เบื้องลายมือให้ความชัดเจนเพราะว่าคนบ่ได้เขียนวันที่ให้นนทิยาก็เลยลอกออกมานะคะ นะคะ อันนี้ลอกออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ เลขพ่อค้าขายผักนะคะเลขพ่อค้าขายผักงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะคะพ่อค้าขายผักเพิ่นให้หกสี่หกหนึ่ง สองสี่สองหนึ่งห้าศูนย์นะคะ เน้นหกหนึ่งที่โตที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะวนสีแดงเพราะว่าพ่อค้าขายผักเพิ่นก็วงไว้นะคะ หกหนึ่งโตเน้นของเพิ่นนะคะมาใหม่ๆสดสดร้อนๆมามื้อเช้านี่แล้วก็เด้อมาบ่ทันถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ เอ่อน้องแอมก็โทรให้นนทิยามาเอานะคะเพราะว่าสาเหตุที่นนทิยา บ่ได้มาด้วยตัวเองเพราะว่าพ่อค้าขายผักนี่เพิ่นจะมาอาทิตย์ละครั้งแล้วเพิ่นก็อยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะเพิ่นจะข้ามเขตมาขายผักฝั่งนี้นะคะเพิ่นจะรู้จักน้องแอมเพราะว่าเป็นคนขายผักคือกันนะคะเพิ่นบอกว่าบ่จำเป็นต้องกลับนะคะนนทิยาก็เลยเขียนไว้ว่าพ่อค้าบอกว่าไม่ต้องกลับนะคะเน้นหกหนึ่งหางเดียวนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น เลขของพ่อค้าขายผักนะคะ นะคะ พ่อค้าขายผักงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยนะคะให้หกสี่หกหนึ่งสองสี่สองหนึ่งห้าศูนย์เน้นหกหนึ่งนะคะเด้อ ตามทุกมือนะคะโทรมาหาน้องแอมทุกมือทุกมือโทรมาดูดูกับเกรงใจก็จะว่าน้องแอมหันหลังให้เพราะว่าเขาว่าเขาบ่ทันแต่งหน้านะคะ
ต้องไปอาบน้ำด้วย
บ่ทันอาบน้ำแต่งหน้าที่ว่านางกินข้าวอยู่ก็บ่เป็นหยังค่ะหันหลังให้ก็บ่เป็นหยังได้เลขแล้วสบายใจแล้วนะคะ โทรมาถามทุกมือเลขบ่มาเขาก็บ่มีตัวเลขให้นะคะพ่อค้าพ่อค้าส่งให้เลข เอาเลขให้มาเฮาจังจะเว้าได้นะคะ ก็เหลือเลข นนทิยาจะเว้าผ่านคลิปนี้นะคะเด้อเลขคนเอ่อคนงานตัดอ้อยหรือเฒ่าแก่ตัดอ้อยเพิ่น ฝันติดต่อกันสองงวดกับเขาสองงวดแต่ว่างวดนี้ขออนุญาตเพิ่นเอามาลงช่องเพิ่นบ่อนุญาตนะคะแล้วเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นย่านเลขบ่เข้าเพิ่นว่า เอ่อบ่สำบายใจย่านคนด่าย่านปลาจังสันจังสี่เพิ่นก็เลยบ่ให้นนทิยาไปตามถึงสองมือนะคะเลขเอ่อคนตัดอ้อยนะคะเฒ่าแก่ตัดอ้อยเพิ่นบ่อนุญาตแล้วเพิ่นก็บ่ให้ตัวเลขมานนทิยาก็บ่สามารถเอามาลงคลิปให้นะคะ เอ่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเช้า ก็จะไปตามโค้งสุดท้ายของน้องต้านะคะน้องต้าแล้วก็จะไปมอบทุนการศึกษาให้น้องต้านะคะมี เอฟ ซี บางท่านบางคน มอบ สินนำใจมาให้ ให้น้องต้านะคะทุนการศึกษามาให้น้องต้าก็จะไปท้ายถ้ำโค้งสุดท้ายของน้องต้าตอนเย็นๆคือพรุ่งนี้นะคะ ค่ะในคลิปนี้นนทิยากับสิโซ่ให้เบิ้งอีกรอบนะคะเป็นเลขพ่อค้าขายผักนะคะเด้อ เลขพ่อค้าขายผักงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยนะคะพ่อค้าขายผักคนให้หกสี่ หกหนึ่งสองสี่สองหนึ่งห้าศูนย์นะคะตัวเน้นจริงๆของพ่อค้าขายผักก็คือ หกหนึ่งนะคะ ที่นนทิยาวงไว้แล้วก็จะให้เห็นลายมือพ่อค้านำเด้อค่ะเด้อนะคะ นะคะลายมือพ่อค้าตรงกันบ่ค่ะนะคะ มันก็ให้หกสี่หกหนึ่ง สองสี่สองหนึ่งห้าศูนย์นนทิยายันบ่เข้าใจว่าเป็นงวดใดนะคะก็ลอกออกมาเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นแค่หน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโซกโซกมันมันนะคะ สวัสดีค่ะ